ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูเนาะก็ยังมาตอบคำถาม เหมือนเดิมนะครับวันนี้เสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเตรียมไมค์มาแล้วแบตมันหมดนะครับไม่รู้ว่ามันเปิดค้างไว้ตั้งแต่วันไหนพอจะใช้ดันหมดเลยแล้วก็ไม่ได้เตรียมสำรองด้วย ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนเรื่องคำตอบนะครับที่ผมตอบไปนะ ยังไงอ่ะก็คือผมอ่ะไม่ไม่ใช่คนแบบ เก่งเท่ากับอาจารย์ที่เขาประกอบนะครับก็คือผมตอบตามเท่าที่ผมรู้เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็มีผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ตอบตอบเอาที่ จากประสบการณ์โดยตรงของผมกับความเข้าใจของผมเท่านั้นนะครับ ถ้ามันผิดมันถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ อาจจะตอบไม่ครบทุกคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดผมข้ามข้ามคอมเมนต์ไหนเดี๋ยวผมไปไล่ตอบใต้คอมเมนต์นะครับ คราวที่แล้วมานั่งทำคลิปวิดีโอใช้เครื่องนี้ ปรากฏว่ามันอัปโหลดไม่ได้ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยใช้เครื่องนี้ถ่ายมันก็อัพได้นะมันขึ้นว่าไม่มี แอป แอป แอปพลิเคชันใดสามารถทำทำงานนี้ได้นะครับถ้าใครพอรู้ก็ลองแนะนำผมหน่อยนะผมงงมากเลยว่าทำไมมันอัพอัพไม่ได้ ส่วนเครื่องนี้อัพได้นะครับส่วนเครื่องนี้อัพไม่ได้นะครับ ก็เลยนานเลยกว่าจะมาตอบจริงๆมันไม่นานหรอกผมเคยตอบไปแล้วแต่มันอัพไม่ได้เนาะวันนี้ก็จะมาตอบใหม่นะมันก็เลยทิ้งช่วงมาหลายวัน ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่รอคำตอบนะครับต้องขออภัยจริงๆครับแล้วก็เสียงไม่ชัดก็อย่าว่ากันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าซื้อใส่กระเป๋าไว้สักสี่ห้าก้อนเลยตุนไว้เลย โอเคครับสำหรับคำถามแรกนะครับคุณสุเทพอยู่ฤทธิ์นะครับขอแสดงแสดงความคิดเห็นว่าอาการเล็กไหลแก้แบบไหนครับ อาการเล็กไหลนี่ผมก็เคยบอกไปหลายรอบแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรพูดใหม่ก็ได้เนาะสำหรับคนที่เขาเพิ่งเข้ามาดูผมเนาะ อาการเล็กไหลนะครับปกติเลยอะ หลักๆเลยก็คือมันเป็นความชื้นที่ออกมาจากสูบจากปั๊มเรานะครับ มันเข้าไปอยู่ในเล็กนะครับมันก็ทำให้ไหลขึ้นไปนะครับวิธีแก้ง่ายๆนะครับก็ถอดมาล้างใหม่นะครับถอดมาล้างใหม่มันก็หายนะครับ บางถ้าถ้าถ้าเป็นเล็กรุ่นแรกๆนะครับอาจจะแหวนแตกก็ก็มีส่วนนะครับมันก็ทำให้ไหลแต่ถ้าแหวนแตกมันไหลลงเนาะมันไม่ไหลขึ้น อย่างตั้งไว้พันแปดมันก็จะเหลือพันห้านะถ้าแหวนแตกแต่ถ้าแหวนสกปรกมันก็จะไหลขึ้นนะอย่างตั้งตั้งไว้พันแปดก็ไปสองพันนะครับเช็คง่ายๆเนาะ ก็วิธี แก้ก็คือเบื้องต้นนะครับก็คือถอดมาล้างนะครับ ล้างแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่มันก็จะได้แรงดันเท่าเดิมนะครับพันแปดแล้วก็วิธีป้องกันก็คือ ถอดกองที่สูบเราทุกครั้งนะครับ หรืออาจจะสองครั้งก็ได้ถอด มันจะชื้นตลอดแหละพอเราสูบไปมันจะชื้นเลยมันจะมีน้ำเลยแหละ ถอดเราก็ไม่ต้องทิ้งนะครับเราก็ล้างแล้วก็ตากแดดกลับมาใช้ได้ต่อนะครับถอดเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าส่วนมากสูบที่เขาซื้อไปมันก็จะแถมไปให้เยอะอยู่เนาะ มันก็ช่วยให้ระยะอายุการใช้งานของเล็กยาวนานขึ้นนะครับ ก็คือถอดกองบ่อยๆเนาะล้างกล้างกองบ่อยๆตอนผมเล่นใหม่ๆบางทีก็นู่นเลยหกเดือนไม่เคยถอดดูมันสักทีเลย มันก็ไหลนะครับส่วนมากมันก็ไหลเพราะความชื้นนะครับ โอเคเนาะลองลองดูเนาะถ้าถ้าผิดถูกก็ต้องขออภัยนะแต่ผมว่า เท่าที่ผมเจออ่ะมันเป็นแบบนี้นะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเนาะ ถามว่าอันนี้คุณชื่ออะไร เอ พี เอ พี ขอถามว่าเล่นลำแปดมิลยาวเท่าไหร่ถึงจะเหมาะลำแปดมิลนะครับเท่าที่ผมเจอเนาะผมเจอตั้งแต่หกสิบเซนหนึ่งเมตรเมตรยี่ ถามว่ายาวเท่าไหร่ถึงจะเหมาะมาตรฐานของลำแปดมิลในประเทศไทยมันก็ยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับ ถามว่าทำไมต้องเมตรยี่สิบมัน มันก็คือยาวแหละเมตรยี่สิบ ลำแปดมิลเขาบอกว่ายิ่งยาวมันยิ่งแม่นนะครับยิ่งสั้นมันก็ มันก็แกว่งง่ายกว่าลำยาวนะครับเพราะฉะนั้นถามผมว่าเล่นเท่าไหร่ถึงจะเหมาะผมก็แนะนำว่าให้เล่นเมตรยี่สิบเนาะเพราะว่า ตอนเด็กผมโตมาผมก็เห็นเขาเล่นกันลำยาวเมตรยี่สิบแล้วเนาะคนเฒ่าคนแก่เขาก็เล่นกันเมตรยี่สิบเนาะแต่ผมเคยทำหกสิบผมก็เคยทำนะครับ ถ้าถามผมก็สรุปนะครับว่าเล่นเมตรยี่สิบนะครับเหมาะกับแปดมิลนะครับ อันนี้คุณ เขาถามว่า กล้องผมใช้รุ่นเดียวกันเปิดขึ้น ทุกอย่างแต่ตัวเลขระยะไม่ขึ้นเป็นที่อะไรครับน้องรอคำตอบอยู่ครับพี่ อันนี้กล้องวัดระยะนะครับผมก็ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญขนาดที่ไปถอดมาซ่อมเนาะเท่าที่ผมใช้นะครับมันกดปุ๊บมันก็แค่ปรับค่า กับค่าหลาค่าเมตรนะครับอันนั้นพอรู้แต่ว่าถ้าตัวเลขมันไม่ขึ้นนี่ผมก็ตอบไม่ได้เลยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะของผมกดมันก็ขึ้นเลยนะอันนี้นี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ตอบไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยซ่อมเนาะเจ้ากล้องตัวนี้กล้องวัดระยะนะครับ แล้วก็ เขาถามว่าลำ ห้าจุดห้า มิลยิงลูก ห้าจุดห้าสอง ได้ไหมได้นะครับลำ ห้าจุดห้า ลำเกลียวปกติที่เขาขายกันเขาจะเขียนว่า ห้าจุดห้า จริงๆมันไม่ได้ ห้าจุดห้า นะครับมันจะประมาณ ห้าจุดสี่หก แล้วแต่บางค่ายที่ผลิตนะครับบางเจ้าก็มี ห้า ห้าจุดสามห้า ก็มีนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็นสมัยก่อนๆเนาะแต่ถ้าเป็นลำเหล็กมันก็จะประมาณ ห้าจุดห้าห้า นะครับเพราะฉะนั้นเวลา มันมายิงลูกมันก็เลยจะกินเกลียวน้อยนะครับลำเหล็กถามว่า ถามว่า ห้าจุดห้า มิลยิงลูกจุดห้าสองได้ไหมได้นะครับเหมาะกำลังดีนะครับ แต่ว่า ลำของผมนะมันจะเป็น ห้าจุดสี่หก นะครับ มันก็จะใช้ได้กับลูก ห้าจุดห้าหนึ่ง ห้าจุดห้าสอง นะครับ ไม่เกินนะครับ บางเจ้าเขาจะตอกลูกมาขนาด ห้าจุดห้าห้า เลยนะครับ เพื่อให้มันกินเกลียวเยอะๆนะครับ แต่มันไม่เหมาะกับลำผมนะครับ ลำผมก็ไม่เกิน ห้าจุดห้าสอง ถามว่า ห้าจุดห้าสอง สรุปนะครับ ห้าจุดห้าสอง ยิงได้ไหมได้นะครับ ห้าจุดห้าสอง อันนี้คุณพินโยนะครับก็ถามว่ากล้องเล็งราคาถูกกับราคาแพงมันต่างกันยังไง มันก็ต่างกันหลายอย่างนะครับ ทั้งสเปค ทั้งกำลังซูม จะยกตัวอย่างยังไงอ่ะ กล้องถูกกับกล้องแพงจะยกตัวอย่างยังไง ผมนึกไม่ออกเลย สรุปมันมันแพงแพงบางทีของแพงแล้ว มันยกยกตัวอย่างไม่ถูกเลย ยกตัวอย่างเหมือนอะไรเดีย เหมือนรถเก๋งไหมรถเก๋งโตโยต้ากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู มันก็เก๋งเหมือนกันแต่ว่าการใช้งานมันต่างกันนะครับกล้องแพงถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะครับสำหรับผมอ่ะ มัน จริงๆอ่ะถ้าเราใช้อ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องแพงมากนะครับเราก็ไม่ต้องไปถึงขนาดติด sniper อย่างเขาเราก็เอาที่เราใช้งานนะครับระยะเราใช้งานแค่ไหนเราก็เลือกแค่ความพอดี แค่นั้นก็ได้นะครับไม่ต้องไปเล่นของแพงถ้ามีตังค์หน่อยก็เล่นของแพงเนาะแต่ถ้าไม่มีตังค์อย่างผมผมก็เล่นตัวกลางๆนะ จะว่ามันทนกว่าไหมมันก็อยู่ที่เราใช้งานด้วยเนาะ อันนี้ผมก็เปรียบเทียบไม่ถูกเลย ต่างกันยังไงมันก็ต่างกันทั้งเลนส์ทั้ง ทั้งการปรับหลาทั้งเคลื่อนทั้งรับประกันมันก็ต่างกันหลายอย่างอยู่นะครับอันนี้ผมก็ก็ต้องขออภัยนะเปรียบเทียบไม่ถูกไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนาะ ถ้าใครนึกออกก็ลองเปรียบเทียบคอมเมนต์เปรียบเทียบให้ผมหน่อยแล้วกันผมคิดไม่ออกเนาะว่าไม่รู้จะเปรียบเทียบความแตกต่างให้มันยังไงเนาะ นี่เขาถามว่าความคิดเห็นว่าลำจุดสองสองโตกี่มิล ครับถ้าใช้เบอร์สองลำเหล็กแปลงเป็นจุดสองสองได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะสำหรับลำจุดสองสองนะผมเคยจับ เคยจับไปแหละแต่ผมก็ไม่เคยไปวัดดูมันสักทีว่าข้างในมันมันเท่าไหร่ส่วนมากคนที่เขาขายเขาก็จะแยกให้นะว่าใช้กับดินใช้กับลมเนาะอันนี้อันนี้ผมก็ขอข้ามนะเพราะว่าอันนี้ไม่รู้จริงๆ อันนี้คุณสำราญนะครับเขาถามว่าเล่นเบอร์สามควรตัดแกนวาล์วให้เหลือกี่มิลตั้งเล็กไว้ที่เท่าไหร่ เบอร์สามมันหนักนะครับถ้า ถ้าเท่าที่ผมเห็นนะผมเห็นของพี่บูลเนาะ ของพี่บูลก็คนรู้จักกันแหละเขาเล่นเบอร์สามเขาเซตลมอยู่ที่ วันนั้นผมไปนั่งเซตกับเขาน่าจะพันแปดนะ ลูกมันวิ่งอยู่ที่ประมาณหกร้อยยี่สิบ หกร้อยไม่เกินหกร้อยห้าสิบนี่แหละ แกนวาล์วเขาก็ปล่อยเต็มอยู่นะตอนนั้นก็ยังไม่บล็อกนะครับถามว่า ควรตัดแกนวาล์วให้เหลือกี่มิลอันนี้ผมก็ยังตอบ ได้ไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวขอไปศึกษาต่ออีกหน่อยเนาะเดี๋ยวขอไปศึกษากับพี่เขาก่อนเพราะพี่เขาขยับไปเล่นเบอร์สามแล้วผมยังเบอร์สองอยู่เนาะ คุณจริยพรนะครับเขาถามว่าพี่ครับช่วยแนะนำลูกเบอร์สองหน่อยครับช่วงนี้ลูกค่ายไหนน่าใช้บ้างครับลูกที่เคยใช้ก็หาไม่ได้แล้ว เจ เอส บี หัวระเบิดหาไม่ได้แล้ว มันถ้าถามให้ผมแนะนำเนาะว่าค่ายไหนผมก็แนะนำค่ายผมเนาะก็อย่าว่ากันนะค่ายผมผมก็ว่าผมใช้ดีนะ <laughs> แต่จริงๆอ่ะลูก บล็อกตอกทุกวันนี้นะที่ว่ามันทำมาสวยๆ มันก็ออกมาเยอะแล้วนะครับมันก็มีเยอะหลายเจ้านะครับ ที่มันได้มาตรฐานเทียบเท่ากับ เจ เอส บี ก็มีเยอะมากนะครับแนะนำค่ายไม่ถูกเลย เท่าที่ผมรู้จักนี่ก็น่าจะประมาณเป็นสิบเจ้าแล้วนะครับก็ถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะครับก็ใช้ดีทุกค่ายเนาะ ให้ผมเชียร์ผมก็เชียร์ของผมเนาะ <laughs> จิโกเขาบอกพี่ครับระยะโหลดที่ใส่ลูกกับโม่ต้องบากกี่มิลครับอยากลองทำดูมือใหม่เดี๋ยวผมวัดมาให้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบอกว่า ช่องมันกว้างเท่าไหร่นะลึกเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมวัดจากของผมแล้วผมมาตอบให้ทีเนาะ อันนี้เขาบอกเขาถามว่าลูกตลับกับลูกตอกอันไหนลำสึกเร็วกว่ากันถ้าถามผมผมว่ามันมันไม่เกี่ยวกับลูกเนาะเพราะลูกตอกที่เราใช้กันอยู่มันก็ค่อนข้างนิ่มนะครับมันก็ไม่แทบไม่แตกต่างกับลูกตลับนะครับ แล้วเผื่อจะนิ่มกว่าซุปเปอร์ฟิลด้วยเนาะบางเจ้าอ่ะ ถ้าถามว่าทำให้สึกเร็วกว่ากันอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ ถ้าความคิดผมผมว่ามันความนิ่มมันพอกันเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ละเดี๋ยวยาวไปส่วนอันไหนที่ผมยังไม่ตอบเดี๋ยวผมไปไล่ตอบในคอมเมนต์แล้วกันนะ ส่วนใครที่สงสัยหรือติดปัญหาอะไรก็ ลองคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะครับถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นคนที่แบบติดปัญหาแล้วต้องการคำตอบด่วนๆเลยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปตอบให้วันนั้นเลยถ้าเป็นคำถามอันไหนที่ว่ามันถามเพื่อหาความรู้ก็อาจจะ สองสาม วันมาตอบให้ทีนะ ถ้าเกิดใครติดขัดก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมก็พยายามหาข้อมูลมาตอบให้นะอันไหนไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ ไม่ใช่อาจารย์เนาะผมก็เล่นตั้งแต่สูบมือ พี วี ซี เนาะเอา พี วี ซี มาทำถังลม ขยับมาเป็นเล่นถังเหล็กขยับมาเล่น พี ซี พี นะครับ ขยับมาเล่นเป็นเบอร์สองเนาะ ก็ ถ้าใครใครกำลังเริ่มเล่นใหม่หรือติดปัญหาตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มานะโอเคสำหรับถ้าถ้า ถ้าเป็นพวกนี้ผมว่าผมตอบได้เนาะเพราะว่าผมเล่นมาผมก็จะเอาประสบการณ์ของผมมาตอบให้แล้วกันนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็โม้ไม่ยาวแล้วคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับ